กลุ่มความร่วมมือ 5 ประเทศนะครับชื่อกลุ่ม
ครับ
Five Eyes ตั้งมาตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วก็มีจุดประสงค์เรื่องการแชร์ข้อมูลข่าวกรอง ล่าสุดนะครับ กลุ่มดังกล่าวนะครับ กลุ่มดวงตาทั้ง 5 หรือว่า Five Eyes ที่นำโดยสหรัฐนั้นก็ออกโรงเตือน ว่าจีนนั้นกำลังเพิ่มความพยายามในการจ้างนักบินรบนะครับทั้งที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่และอดีตนักบินจากชาติตะวันตกนั้น ด้วยวิธีการและกลยุทธ์ใหม่และซับซ้อนยิ่งขึ้น เพื่อดึงดูดผู้เชี่ยวชาญด้านการบินให้เข้าร่วมงานกับกองทัพของจีนนะครับ กลุ่มพันธมิตร Five Eyes ประกอบด้วยสหรัฐ อังกฤษ ออสเตรเลีย แคนาดา และนิวซีแลนด์ก็ได้ออกคำเตือนใหม่เมื่อวันพุธนะครับว่า กองทัพจีนหรือว่า PLA นั้นได้ใช้บริษัทเอกชนรวมทั้งบริษัทจัดหาพนักงาน เพื่อที่จะว่าจ้างนักบินจากชาติตะวันตกเข้ามาทำงานให้กับตนนะครับในแถลงการระบุว่ากองทัพจีนนั้นกำลังที่จะจ้างนักบินและอดีตนักบินเหล่านี้ที่ผ่านบริษัทเอกชน และมีสำนักงานอยู่ในแอฟริกาใต้และจีน ในการดึงดูดคนเหล่านี้ด้วยค่าตอบแทนที่สูงนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีความพยายามอื่นๆ อาทิเช่นการใช้เครือข่ายส่วนตัว เว็บไซต์เครือข่ายงาน และแพลตฟอร์มหางานออนไลน์ ซึ่งช่วยปกปิดความเชื่อมโยงกับรัฐบาลหรือกองทัพจีนนะครับในคำแถลงของกลุ่มพันธมิตร Five Eyes ชี้ว่ากลยุทธ์ของจีนมีเป้าหมายให้กองทัพจีนฝึกฝนนักบิน ฝูงบินรบของตนได้ดีขึ้น ระหว่างที่สามารถตักตวงข้อมูลเชิงลึกถึงระบบของการป้องกันทางอากาศของชาติตะวันตก ซึ่งเป็นสิ่งที่อาจจะบั่นทอนความได้เปรียบของชาติตะวันตก หรือแม้กระทั่งเสริมสร้างศักยภาพให้กับฝูงบินรบจีนหากเกิดความขัดแย้งได้นะครับแถลงการของพันธมิตรดวงตาทั้ง 5 นี้ระบุด้วยว่าการจ้างงานของจีนดูเหมือนจะมุ่งเป้ามายังนักบินของกองทัพจากกลุ่มพันธมิตรด้านข่าวกรองนี้ รวมทั้งจากฝรั่งเศส เยอรมนีและชาติตะวันตกอื่นๆนะครับ VOA ก็ได้ติดต่อไปยังสถานทูตจีนประจำกรุงวอชิงตันเพื่อขอความเห็น ซึ่งสถานทูตประจำกรุงวอชิงตันปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นเกี่ยวกับข้อกล่าวหาที่ระบุในแถลงการของกลุ่มพันธมิตร Five Eyes แต่ก็ได้ตอบโต้เกี่ยวกับข้อกล่าวหาที่ว่ามีบริษัทเอกชนเชื่อมโยงกับจีนในพฤติกรรมดังกล่าว โดยบอกกับ VOA ผ่านอีเมลว่าประเทศต่างๆนั้นไม่ควรด่วนสรุปและใช้แนวคิดเรื่องความมั่นคงแห่งชาติในทางที่ผิดและใส่ร้ายป้ายสีบริษัทที่เกี่ยวข้อง และว่าข้อกล่าวหาของสหรัฐนั้นไม่ได้ส่งผลดีต่อพัฒนาการความสัมพันธ์จีนและสหรัฐเลย ทั้งนี้ความกังวลเกี่ยวกับความพยายามดึงตัวนักบินและผู้เชี่ยวชาญด้านการบินจากชาติตะวันตกให้เข้ามาร่วมกับกองทัพจีนนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ ก่อนหน้านี้คุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
เจ้าหน้าที่กลาโหมอังกฤษออกโรงเตือนว่าจีนพยายามจ้างอดีตเจ้าหน้าที่ของกองทัพอากาศที่เกษียณอายุแล้วผ่านบริษัทในแอฟริกาใต้ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคมปี 2022 แล้วก็มีเจ้าหน้าที่กลาโหมออสเตรเลียก็แสดงความกังวลในเรื่องเดียวกันด้วยนะครับ อังกฤษออสเตรเลียและสมาชิกในพันธมิตร Five Eyes นั้นได้มีมาตรการสกัดกั้นความพยายามของรัฐบาลปักกิ่งด้วยเช่นกันนะครับ อย่างเมื่อปีก่อนสหรัฐนั้นก็ออกข้อจำกัดบริษัท 43 แห่งที่มีความเกี่ยวข้องกับจีนในการจ้างนักบินของชาติตะวันตกนะครับ โดยเฉพาะเครื่องบินรบ รวมถึงโรงเรียนสอนการบินในแอฟริกาใต้ บริษัทด้านความปลอดภัย และด้านการบินที่ก่อตั้งโดยอดีตหน่วยซีลของสหรัฐที่ดำเนินการในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เคนยา และก็ลาวคุณผู้ชม คำแถลงของกลุ่ม Five Eyes ที่ออกมาในวันพุธได้แนะนำให้เจ้าหน้าที่กองทัพสหรัฐทั้งในอดีตและปัจจุบันที่ถูกทาบทามให้เข้าทำงานกับจีนนั้น หรือว่าเข้าทำงานกับบริษัทต้องสงสัยต่างๆ ให้รายงานต่อต้นสังกัด หรือไม่ก็ FBI ทันทีนะครับคุณผู้ชม